สู้ได้ มาสู้สู้ได้
โอ้โห
ใครบอกเขาบอก
ลองฟังแข็ง
อ๋อมีทางเดียว
มีไหมครับ ดูข้างหลังด้วยมีไหม
คนลงอีกไหมคะ หมดแล้ว
ขึ้นไปเลยค่ะ
ขึ้นเลยครับ
หอมลง พ่อก็คือเหรอ พ่อไม่มาเลยขึ้นไปแล้ว
พ่อนั่งรอ
โอ้ ใครอ้วนครับเขาไม่เอาไม่ไหวหรอกปวดขา ใคร ใครใครอ้วนขึ้นไม่ได้นะตรงนี้ ติดแน่เลย เลี้ยงเอา ต้นตัวแตกเลย
ดูสองนิ้วดิแม่
ทำไมกัน
ป้าดูเล่นเหรอ
ใครตดบ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตดตดเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว
ใครอยู่ข้างหลังระวัง
ตลกตายนะใครอยู่ข้างหลัง
กูนี่แหละ อยู่ข้างหลังกูตายก่อนมึง
มีคนกดลุง
โอ้ย ตดเป็น
ยางหนีไม่ไหวเลย
เฮ้ย
สูงมาก
กูจะตด
กูจะตดโน่นี่คนจะตดอยู่นี่
กูจะตดอยู่นี่
ถึงแล้วเร็ว
ก็ต้องระวังไปเลยพวกกูตด
แงอยู่หัวแถวได้นะตัวอันตราย
แต่เพียงจะไปอยู่ท้ายเขาหนู โอ้โอ้โอ้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตัวอันตรายเลย ต้องดักโลก
ตายแล้ว
โอ้ ขึ้นเขา เดี๋ยวแป๊บนึง มาหอบเด็ด ทาง หอบมุมมัน
นี่เราถ่ายตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย นี่ไง สวยดี
ในบ้านเราอยู่ตรงไหน
โอ้บ้าน
นี่มันใช่นาดมั้ยนี่
แต่น่า
เพชรบูรณ์อยู่ตรงไหน ดูตะวันขึ้น
ให้เราเราถ่ายกล้องหน้า มาทุกคนมาถ่ายกล้องหน้ากันมา
ใส่กล้องหน้าแล้ว
ไหนน้องต้นน้ำน้ำจากอยู่ไหน
ลงมาดิสูงกว่าเขา
มานะ